เอาแล้ว Forex 3D กำลังขยายผลออกไปนอกจากใบเตยดีเจแมนแล้วยังมีคนในวงการบันเทิงอีกหลายคนถูกพาดพิงถึงและหนึ่งในนั้นก็คือคุณเบิ้ลปทุมราชออกมาพูดถึงครับบอกเฮ้ยผมเสียหายเสียหายคือเป็นผู้เสียหายไม่ได้เป็นส่วนร่วมในการไปตุ๋นเขาและไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชักชวนคนด้วยเวลาสื่อนำเสนอข่าวนำเสนอให้ดีๆหน่อยนอกจากนั้นครับระดับผู้กำกับหนังก็ยังอยู่ในกลุ่มที่มีความสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับ Forex 3D อีกมาดูซิว่าหลังจากพิงกี้ไปติดคุกมาในเรือนจำแล้วคิวต่อไปคือใครบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรกับเดนัสสุขย่างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Forex 3D ไม่จบนะตั้งแต่ปี 62มา
อ๋อ มหากาพย์เนี่ยยาวนานหลายปีมากเลยแต่
ที่มันเป็นมหากาพย์เพราะคนดังดาราเซเลบหลายคนถูกดำเนินคดี
ครับ ครับ
และนางเอกหนัง
ครับ
นางเอกละครคุณพิงกี้สาวิกาไม่ได้รับการประกันตัว
เออ ครับคือด้วยเรื่องของรูปคดีเนี่ยมันก็กินระยะเวลาอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นคดีที่ใหญ่ระดับประเทศต้องอาศัยของกำลัง
ครับ
DSI ลงมาทำนะ
ครับ
แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่า DSI ทำเนี่ยไม่ไหว
มันนี้ด้วยความไม่ไวเนี่ย
<laughs> เออ อ่ะฮะ
คุณคิดถึงคนประมาณ 12,000 คนไปแจ้งความ
ครับ
คุณคิดว่า DSI มีกำลังคนในการสอบปากคำ
อืม
วันหนึ่งสัก50คนผมว่าเก่งละ
แต่DSI เขาสอบกันเป็นร้อยนะวันหนึ่งตั้งโต๊ะตอนที่เราไปสอบปากคำเนี่ยอุ้ยเป็นร้อยเลย
เขากระจายออกไปตามสูตรของเขาแต่ละจังหวัด
โอ้ ครับ
แล้วก็ทำเป็นมหากาพย์แล้วปรากฏว่า
อืม
เป็นปีเหมือนกัน
ใช่
<laughs> สอบเป็นปีเหมือนกัน
แต่จะบอกอะไรให้นะแต่จากคดีที่เราสัมผัสมานะ DSI เวลาเขาแจ้งข้อหาใครแล้วนะไม่ค่อยรอดนะ
ครับ ยาก
ยากมากนะครับ
ยากมากไม่ค่อยรอดหรอกแล้วแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับถ้าหลักฐานไม่แน่นจริงอัยการไม่สั่งฟ้องหรอก แต่ต่อให้บอกจะอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นอะไรก็ตามแต่
อืม ครับ
มันไม่ง่ายไอ้อย่างล่าสุดผู้กำกับหนังบอกเงินจาก Forex ของอภิรักษ์อ่ะมันดิ่งเข้าบัญชีผมแต่มันคือสัญญาการจ้างหนัง
ครับ ไม่แปลกใจอะไรเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมแบบไหนเนี่ยมักจะมีการฟอกเงินเข้ามาเกี่ยวข้องทนายรณรงค์
ครับ อืม อืม
สังเกตดูนะไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดคดีแชร์ลูกโซ่หรือแม้แต่กองทุนที่ไปต้มตุ๋นคนมามันก็ต้องตั้งบริษัทขึ้นมานะเป็นโมเดลในการฟอกเงิน
ครับ อืม อันนี้
แล้วเรื่องที่มักที่จะใช้ฟอกเงินมากที่สุดคือหนัง
ทำไมอ่ะ
The Wolf of Wall Street เคยดูไหม
ว้าว
Leonardo DiCaprio
ถ้าไปหาดูกันนะ
ทุนการสร้างเนี่ยมาจากการคอร์รัปชันของกองทุน 1MDB ของมาเลเซียที่อดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยติดคุกอยู่เนี่ยนะครับเอาเงินประเทศเนี่ยยักยอกเข้าญาติพี่น้อง
<laughs> อ๋อ อ๋อ อืม อืม อ่า
ซึ่งผู้อำนวยการสร้างหรือเจ้าของทุนสร้างเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกับทางนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียก็จะเห็นว่ารูปแบบของการฟอกเงินเนี่ยบริษัททำหนังเนี่ย
อืม อ๋อ ครับ
เป็นความนิยมระดับโลกเลย
ว้าว
การฟอกเงินเนี่ยเอาไปทำบริษัททำหนังเนี่ยเพราะว่าค่าตัวศิลปินมันจ้างเท่าไหร่ก็ได้ไงค่าตัวดาราถูกไหมอ่ะมันไม่มีเพดานนี่
อืม ครับ อืม อ่า
นะเวลาลงทุนสร้างหนังมันเหมาะกับการฟอกเงินมาก
อ๋อ
ทีเนี้ยคุณเบิ้ลปทุมราชเนี่ยนะฮะนักร้องดังของเราเนี่ยนะครับได้รับเงินทุน
ครับ
ไปสร้างหนังเป็นการร่วมสร้างเรื่อง On Sunday
ออนซอนเดย์
ไม่เคยดูเหมือนกันแหละนะฮะ
มันได้ on air หรือยังอ่ะ
น่าจะฉายจบกันไปนานแล้วล่ะ
โอ้มันนานน่าจะนานแล้วล่ะเพราะว่าคดีเนี่ยมันต้องสัก4
ครับ
ปีก่อนละ
ซึ่งเงินของไอ้อภิรักษ์เนี่ย
อืม
ผมก็จะกระจายไปบริษัทนู้นบริษัทนี้มันจะทำให้คนที่รับเงินเนี่ยซวยไปด้วยว่าเข้าข่ายในการร่วมกันฟอกเงินหรือเปล่าถึงแม้ว่าทางคุณเบิ้ลเนี่ยจะออกมายืนยันชี้แจงแล้วว่าตัวเองเนี่ยก็ร่วมเทรดเหมือนกันเป็นผู้เสียหายเหมือนกันไม่ได้ชักชวนใครเลยแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินในการร่วมลงทุนสร้างหนังเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม อ่า มันมาจาก Forex
มาจาก Forex ด้วย
แล้วหมดยัง
น่าจะหมดกันแล้วปะ
คือเรื่องของเรื่องคือถ้ามันยังไม่หมดแล้วเอามาคืน
ครับ
อันเนี้ยก็คือคนคงไม่มีใครไปว่ากันแต่ถ้ามันหมดแล้วอันเนี้ยต้องมาตรวจสอบที่ว่ารับไปตรงนั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปไหมแต่เชื่ออย่างหนึ่ง
ครับ
เบิ้ลปทุมราชอ่ะไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อ
ของคนที่ถูกดำเนินคดีนะ
ที่จะถูกดำเนินคดีอันนี้ต้องเข้าใจต้องให้ความเป็นธรรมเขาก่อนนะเขาแค่ทำหนังส่วนเงินที่มาเนี่ยมาจากอันไหนใครจะไปรู้แต่เมื่อเอามาจ่ายแล้วถ้ามันมีหลักฐานมากกว่าที่เราเห็น
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นเรื่องที่ต้องไปสอบกันเพิ่มนะซึ่ง
แต่วันนี้เขาเดือดมาก
ครับเขาเดือดเพราะว่ามีสำนักข่าวบางข่าวเห็นบอกว่าเอารูปเขาไปแล้วบอกว่าศิลปินนักร้องบอใบไม้เกี่ยวรับเงินมาทำหนัง
ครับ อืม กูก็คิดถึงแต่ใบเตยใบเตยจริงๆมันมีอีกชื่อหนึ่งใช่ไหมก็คือเบิ้ล
ก็คือเบิ้ล
อ่า
ส่วนว่ารู้จักกับทางดารานักร้องอะไรเงี้ยเบิ้ลก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติของคนในวงการอยู่แล้วที่ต้องรู้จักเป็นพี่น้องกัน
ใช่ ก็ฟังได้
คุณก็ฟังได้ก็รู้จักกับคนโกงอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องโกงไปด้วยอ่ะ
ถ้าเบิ้ลเสียเท่าไหร่เบิ้ลไม่เห็นพูดเลย
เสียไปเท่าไหร่
เบิ้ลน่าจะออกมาพูดหน่อยว่าเบิ้ลเสียไปเท่าไหร่
แล้วก่อนหน้านี้ทำไมไม่ออกมาแสดงตัวกันเลย
แต่ก่อนนี้เบิ้ลไปแจ้งความปะ
ไม่มีข่าวเช็คข่าวแล้วไม่ปรากฏ
คือถ้าเบิ้ลเป็นผู้เสียหายจริงๆนะเบิ้ลต้องไปแจ้งความเบิ้ลต้องไป่แจ้ง
ใช
DSI ไม่ใช่ว่าพอเห็นพิงกี้ติดคุกควิกกูแล้วเป็นผู้เสียหาย
ครับ ผมทราบมานะตั้งแต่ตอนทำคดีปี62ว่ามีดาราหรือคนดังหลายคนก็โดน
มันเยอะมันเยอะ
แต่คุณไม่ได้เผื่อแผ่ความดังของคุณน่ะมาช่วยเหลือประชาชนบ้างอ่ะ
อืม
ให้แบบช่วยกระตุ้นในฐานะที่คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีสปอตไลท์ส่องอ่ะคุณเลือกที่จะเงียบอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ากลัวกระทบอะไรอ่ะทำไมถึงไม่กล้าที่ออกมาพูดกันน่ะแต่พอถึงเวลาที่ตัวเองใกล้จะเดือดร้อนน่ะ
อืม ครับ ครับ
ไม่อยากวุ่นวายก็ออกมาชี้แจงดิ้นพล่านๆกันใหญ่เลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ดาราศิลปินเยอะครับเยอะครับแต่ของเบิ้ลเนี่ยเบิ้ลโชคดีไม่ได้อยู่ใน list ของ DSI ไง
ครับ
พอไม่ได้อยู่ใน list DSI เนี่ยอันนี้ต้องอนุมานคือต้องให้ความเป็นธรรมว่าอนุมานก่อนว่าเขาไม่ได้เกี่ยว
ครับ
ที่ไม่ได้เกี่ยวไม่ใช่ว่าเขาผิดไม่ผิดนะแต่เหมือนหลักฐานที่
ครับ
DSI มีอ่ะมันไม่มีที่มันจะไปเกี่ยวกับเขาได้
ครับคือไอ้ล็อตแรกที่เป็นการชักชวนเนี่ยอาจจะยังไปไม่ถึงแต่ล็อตที่ฟอกเงินเนี่ยเราก็ไม่รู้นะ
ล็อต
ต่อจากนี้เนี่ย
ฟอกเงินเนี่ย DSI ยึดมาล็อตแรกเนี่ยประมาณ 1,200 ล้าน
ครับ
มีการเข้ามาชี้แจงแล้วเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ500กว่าล้านไง
อืม
อีกประมาณ600กว่าล้านชี้แจงได้ก็เลยเอาคืนเอาคืนเอาคืนไป
อืม
ไอ้ล็อตนี้นี่แหละที่จะมีการขยายผลมาต่อไหมถ้าแจงได้มันก็จบ
ครับ อืม
อย่างบางคนเนี่ยนะครับก็ยังมีปัญหากันอยู่
ครับ
อย่างเช่นนะในสมัยนั้นผมจำได้ว่า
ครับ
ตอนที่เราเข้าไปในของ Forex เนี่ยในตอนนั้นมันมีประเด็นอันนึงก็คือเงินที่เข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
มันมีที่มาที่ไปแค่ไหน
ครับ
มันมีคนพูดถึงขั้นว่าในระบบการจ้างศิลปินดาราเนี่ยถ้าคุณมีเงินที่คุณต้องการจะฟอกเนี่ย
ครับ อืม
คุณเอาไปให้สักหน่วยงานหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นกองถ่ายกันก็ได้
อืม ครับ
ไปผลิตตรงนู้นตรงนี้มาแล้วค่อยเอากำไรกลับมาเงินมันก็จะเป็นเงินขาว
อืม อืมก็เป็นไปได้
มันเป็นไปได้หมด
อืม
แต่อันนึงผมลืมเล่าไป
ยังไงครับ
วันสัปดาห์แรกที่เป็นข่าวพิงกี้คุณรู้ไหมว่าใครโทรมาหาออฟฟิศทนายคู่ใจ
ใครครับ
เมียของหนึ่งในจำเลยล็อตพิงกี้
อืม
บอกว่าผัวหนูไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
แค่รับเงินเฉยๆ
อืม
ฟังดีๆนะคุณผู้ชมแค่รับเงินเฉยๆ
ครับ อืม
นั่นคือล็อตที่ของพิงกี้โดน
แล้วถ้าเปลี่ยนจากเงิน Forex เป็นเงินค้ายา ผมถามว่าถ้าเปลี่ยนจากเงิน
นี่
Forex เป็นเงินค้ายา มูดความรู้สึกเปลี่ยนไหม ก็รับเงินเหมือนกัน แล้วมันต่างกันตรงไหนอะผมถามหน่อยเงินค้ายากับเงิน Forex
ฟอกเงินเนี่ยจะมีเรื่องของเงินจากการพนันมีเงินจากการค้ายาเสพติดมีเงินจากการฉ้อโกงประชาชนนี่ Forex อยู่ในกลุ่มนี้
ครับ
นี่หลักๆนะ
นะมันต่างกันแค่ความรู้สึกเฉยๆแต่ในเรื่องของแง่กฎหมายการฟอกเงินมันก็คือการฟอกเงินนะฮะเพราะฉะนั้นรับเงินก็ต้องตรวจสอบที่มาที่ไป
ต้องตรวจ ยังไงผมเป็นกำลังใจให้
อืม
เบิ้ลปทุมราช
ครับ
เบิ้ลปทุมราชเนี่ยเขาเป็นผู้กำกับเขาเป็นนักร้องด้วยเขาทำหนังด้วยแต่มันไม่เกี่ยวกับของเขา
ครับ อืม ใช่
วันนี้เรามาเอาให้เคลียร์ให้ชัดสำหรับใครที่สงสัยอยากให้ทำเรื่องไหนทักเข้ามาใน Facebook หรือมาคอมเมนต์เข้ามาก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ